ด่วน กรมบัญชีกลาง แจ้งเงิน 500 บาท งวดแรก โอนเข้าบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ วันนี้ 8 ตุลาคม 2563 นางสาววิลาวัณย์ พญาน้อย รองอธิบดีกรมบัญชีกลาง ในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลาง เปิดเผยว่า การจ่ายเงินเพิ่มเติมสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จำนวน 500 บาท งวดแรกจะโอนเข้าบัตรในวันนี้ 8 ตุลาคม 2563 คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบมาตรการรักษาระดับการบริโภคภายในประเทศ ตามโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยเพิ่มวงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น สินค้าเพื่อการศึกษาและวัตถุดิบเพื่อการเกษตรกรรมให้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 14 ล้านคน จำนวน 500 บาทต่อคนต่อเดือน เป็นระยะเวลา 3 เดือน ตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม 2563 ดังนี้ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปี จะได้รับเงินเพิ่ม 500 บาท จากปกติ 300 บาท รวมเป็น 800 บาทต่อเดือน ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีรายได้เกิน 30,000 บาทต่อปี จะได้รับเงินเพิ่ม 500 บาท จากปกติ 200 บาท รวมเป็น 700 บาทต่อเดือน สำหรับเดือนตุลาคม ผู้มีสิทธิ์จะได้รับวงเงินเพิ่มเติมจำนวน 500 บาท ในวันที่ 8 ตุลาคม 2563 และในเดือนพฤศจิกายน และเดือนธันวาคม จะได้รับวงเงินเพิ่มเติมในวันที่ 1 ของเดือน นางสาววิลาวัณย์กล่าว นางสาววิลาวัณย์ย้ำว่า วงเงินที่ได้รับไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ การใช้จ่ายดังกล่าวสามารถนำไปใช้ที่ร้านธงฟ้าประชารัฐ ที่รับชำระค่าสินค้าอุปโภคบริโภค ผ่านเครื่องชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์ หรือที่ร้านค้าที่รับชำระเงินผ่านแอปถุงเงินประชารัฐ หากมีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมได้ที่คอลเซ็นเตอร์กรมบัญชีกลาง หมายเลข 022706400 ในวันเวลาราชการ เงื่อนไขบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รับเงิน 500 บาท ใครมีสิทธิ์ได้รับเงินเพิ่มเติมในรอบนี้ ผู้มีรายได้น้อยที่ถือบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคน โดยทั่วประเทศมีผู้ถือบัตรทั้งหมดเกือบ 14 ล้านคน ได้เงินเพิ่มคนละเท่าไหร่ โครงการดังกล่าวจะเพิ่มวงเงินซื้อสินค้าให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 500 บาทต่อคนต่อเดือน เป็นเวลา 3 เดือนติดต่อกัน หรือรวมแล้ว 1,500 บาท จากปกติผู้ถือบัตรจะได้รับวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคจำนวน 200 ถึง 300 บาทต่อเดือน โดยมีรายละเอียดดังนี้ กลุ่มที่ 1 รายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปี จำนวน 3.6 ล้านคน ปกติได้รับวงเงินซื้อสินค้าอยู่ที่ 300 บาทต่อเดือน จะเพิ่มเป็น 800 บาทต่อเดือน กลุ่มที่ 2 รายได้เกิน 30,000 บาทต่อปี จำนวน 10.3 ล้านคน ปกติได้รับวงเงินซื้อสินค้าอยู่ที่ 200 บาทต่อเดือน จะเพิ่มเป็น 700 บาทต่อเดือน กดเป็นเงินสดได้ไหม ผู้ถือบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่สามารถกดวงเงิน 500 บาทดังกล่าว มาใช้เป็นเงินสดได้ และหากใช้เหลือก็ไม่สามารถทบเป็นวงเงินซื้อสินค้าในรอบเดือนถัดไป ได้เงินบัตรคนจนเพิ่ม 500 บาท แล้วจะได้รับแจก 3,000 บาทอีกหรือไม่ ผู้ถือบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการรับแจกเงิน 3,000 บาท หรือโครงการคนละครึ่ง เนื่องจากถือว่าได้รับความช่วยเหลือแล้ว บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน เงินเข้า 500 บาทแล้ววันนี้ ย้ำกดเงินสดไม่ได้นะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน เช็คเงินด้วย เพราะกรมบัญชีกลางโอนเงินเข้าบัตรแล้ว 500 บาท ภายในวันที่ 8 ตุลาคมนี้ เพื่อช่วยเหลือค่าใช้จ่ายซื้อสินค้าให้กับผู้มีรายได้น้อยกว่า 14 ล้านคน นางสาววิลาวัณย์ พญาน้อย รองอธิบดีกรมบัญชีกลาง ในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลาง เปิดเผยว่าผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน จำนวน 14 ล้านคน จะได้รับวงเงินเพิ่มเติมจำนวน 500 บาท ในวันที่ 8 ตุลาคมนี้ รวมถึงเดือนพฤศจิกายน ถึงเดือนธันวาคม 2563 ซึ่งเป็นไปตามที่มติประชุมครม.ที่เห็นชอบตามโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน กว่า 14 ล้านคน จำนวน 500 บาทต่อคนต่อเดือน เป็นเวลา 3 เดือน เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม 2563 โดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปี จะได้รับเงินจำนวนรวม 800 บาทต่อเดือน ส่วนผู้ที่มีรายได้เกิน 30,000 บาทต่อปี จะได้รับเงินจำนวนรวม 700 บาทต่อเดือน สำหรับในเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคม 2563 ผู้ถือบัตรจะได้รับวงเงินเพิ่มเติมในวันที่ 1 ของเดือน และขอย้ำว่าวงเงินที่ได้รับไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ การใช้จ่ายจะต้องนำไปใช้กับร้านธงฟ้าประชารัฐที่รับชำระค่าสินค้าอุปโภคบริโภค ผ่านเครื่องรับชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์ หรือร้านค้าที่รับชำระเงินผ่านแอปพลิเคชันถุงเงินประชารัฐ โฆษกกรมบัญชีกลางกล่าว ส่อง3มาตรการกระตุ้นการจับจ่าย รัฐคาดเงินหมุนเวียนสู่ระบบเศรษฐกิจกว่า 200,000 ล้านบาท สบส.ปลดล็อก เราเที่ยวด้วยกัน เที่ยวในจังหวัดได้ พร้อมเผยมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ 3 กลุ่ม ได้แก่ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน คนละครึ่ง และช็อปดีมีคืน คาดเงินเข้าสู่ระบบกว่า 200,000 ล้านบาท นายสุพัฒนพงษ์ พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน กล่าวภายหลังจากการประชุมคณะกรรมการสบส.ว่า ได้มีการขยายโครงการเราเที่ยวด้วยกัน ออกไปจนถึงเดือนมกราคม 2564 โดยปรับเงื่อนไขบางประการเพื่อกระตุ้นให้คนใช้สิทธิ์เดินทางมากขึ้น สำหรับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและการบริโภคภายในประเทศมี 3 กลุ่มดังนี้ กลุ่มเพิ่มวงเงินให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน 14 ล้านคน คนละ 500 บาท เป็นเวลา 3 เดือน เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม 2563 วงเงินกว่า 21,000 ล้านบาท โครงการคนละครึ่ง วงเล็บโคเป กำหนดโควต้า 10 ล้านคน คนละ 3,000 บาท ใช้จ่าย 3 เดือน เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม 2563 รัฐออกให้วงเงินกว่า 30,000 ล้านบาท ประชาชนรายจ่าย 30,000 ล้านบาท คาดมีเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ 60,000 ล้านบาท ช็อปดีมีคืน ผู้ช่วยผู้ประกอบการในระบบภาษี โดยให้ประชาชนซื้อของแล้วสามารถนำมาขอคืนภาษีได้สูงสุด 30,000 ล้านบาท วงเล็บยกเว้นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ บุหรี่ สลากกินแบ่งรัฐบาล น้ำมัน ค่าที่พัก และตั๋วเครื่องบิน นำไปลดหย่อนภาษีได้ในช่วงเดือนมีนาคม 2564 เริ่มใช้จ่าย 23 ตุลาคม ถึง 31 ธันวาคม 2563 โดยคาดว่าจะมีคนใช้สิทธิ์ราว 4 ล้านคน เป็นวงเงินใช้จ่าย 120,000 ล้านบาท โดยจะนำเข้าสู่การพิจารณาที่ประชุมครม.ในวันที่ 12 ตุลาคมนี้ ทั้งนี้รองนายกรัฐมนตรีคาดว่ามาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจและการบริโภคภายในประเทศ ทั้ง 3 กลุ่มนี้รัฐบาลจะใช้งบประมาณราว 60,000 ล้านบาท พร้อมคาดว่าจะช่วยให้มีเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจกว่า 200,000 ล้านบาทในช่วง 3 เดือนสุดท้ายของปี 2563 และย้ำว่าประชาชนจะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ระหว่างโครงการช็อปดีมีคืน หรือโครงการคนละครึ่ง ช็อปดีมีคืน ซื้อ 30,000 บาท ลดหย่อนภาษีได้ เริ่ม 23 ตุลาคม ถึง 31 ธันวาคม 2563 คลังปัดฝุ่น ชิมช็อปใช้ ช็อปช่วยชาติ แจกเงินอีกรอบ จ่อชงเข้าสบส 7 ตุลาคมนี้